สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยขึ้นทันตาเห็น สี่ราศีนี้ รอราหูย้ายกลางเดือนตุลาคม คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนสี่ราศีที่เรียกได้ว่าชีวิตก้าวหน้าแล้วค่ะ ขอให้เตรียมตัวหลังราหูย้ายครั้งใหญ่ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ มีเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ว่าดาวใหญ่ย้ายนั่นคือดาวราหูค่ะ ซึ่งจะย้ายใหญ่ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ และแน่นอนค่ะ มีถึงสี่ราศีที่ดวงจะดีขึ้น การค้าก้าวหน้ามากขึ้น หลังจากราหูย้ายใหญ่ไปแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ราหูย้ายออกจากราศีเมษ ทำให้ชีวิตของชาวเมษโดดเด่นขึ้น ทั้งในเรื่องของงานและก็ความรักค่ะ โดยเฉพาะใครที่ทำการค้าออนไลน์หรือว่ายังไม่ได้เริ่มทำนะคะ ให้เร่งรีบจัดสรรงานทางด้านออนไลน์ จะรวยมากๆภายในเร็วๆนี้ค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ราหูย้ายเข้าเรือนการงาน มีโอกาสได้งานใหญ่ เพราะราหูคือดาวการงาน และย้ายเข้าเรือนลาภะ ราศีพฤษภ หนึ่งปีครึ่งต่อจากนี้ จะหยิบจะจับอะไรก็โดดเด่น ธุรกิจก็ปังมากๆด้วยนะคะ ถัดมาราศีที่สามค่ะ คือท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ราหูย้ายไม่เล็งราศีตุล ส่งอิทธิพลให้ชาวราศีตุลได้ทรัพย์ใหม่ บ้านรถที่ดินธุรกิจในช่วงที่ถึงนี้ จะหยิบจะจับอะไรก็สำเร็จ แต่ต้องอาศัยความพยายามเพิ่มขึ้น แล้วก็จะรวยมากๆหลังจากนี้นะคะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ราหูย้ายออกจากเรือนอริส่งผลให้สิ่งที่ลงทุนทำมา ตั้งแต่ก่อนหน้านี้จะเห็นกำไรงอกงาม หรือถ้าใครลงทุนไว้ก็จะคืนทุน และได้กำไร มีเหลือใช้เหลือเก็บ สามารถปลดหนี้ได้ นำเงินไปต่อยอดในธุรกิจใหม่เพิ่มขึ้นได้ หรือถ้าจะทำธุรกิจเพิ่ม ก็เป็นช่วงหน้าลงทุนอย่างยิ่งของท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสี่ราศีที่เรียกได้ว่ารอราหูย้ายแล้วจะรวยขึ้นทันตาเห็นเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ